พาเบิ่งอันหยังพี่น้อง พี่น้องฮู้จักบ่ต้นนี้ต้นหยัง ต้นหยังเอา เขาเจ้าไปเขายาได้นี่ ตอนนี้เอามาปล่อยไว้นะ โอ้ยเอเลียอยู่ไถ่คนมาขอบ่ขาย ยาดีซ้ำแล้วเนี่ย ระงับโรคร้ายได้ เบิ่งคักพี่น้อง เบิ่งต้นด้วยขี้ดินก็ได้ ต้นหยัง ผู้ใดหูจักบอกมาดู <laughs> มันเป็นต้นนี้หยังเนี่ย เขายาเขาเจ้าทั้งแพทย์เขาเขายา เลยเอามา ในบ้านนั้นแพร ก็เลยเอามาไว้ทง เอาไว้ถ่ายคนมาขอ บ่ขาย เมื่อใกล้ๆก็ได้ ต้นนี่หยัง พอสิฮู้บ่พี่น้อง ขนาด เฉลยหน่อยหนึง ขนาดไอ้กระดอกกระแดก ใกล้สิตอกลงปอกปอกแป๊กแป๊ก กะเซาเด้อ เด็ดเอายอดหน่อยๆมาเอาแขวยิงจี้ไว้ คอยกลืนน้ำลายลงไป กลืนเล่นไปเรื่อย ไอหายไปเลย โอ้มันค้นหายเลยไอหายจากคน <laughs> เออนั่น <laughs> เอา ตอบมาเลย พี่น้องหูว่า เอามาไว้ทงงามขนาดพี่น้องซับทิมก็หลายแล้ว มัน ทำบักพริกบักเขีย โอ้หลาย แพ้คักแล้ว เลยจงไว้หน่อยๆเพราะเป็นยา วันนี้มาทางออกว่าจะปลูกขวาง อาจจะอยากปลูกบักอืออีกสันดอก ผลสิลิ้นดีสิปลูกบักอือนะ ปวดพี่น้องเอ้ยผมสิทางต่อไป หกปานดงพญามูล ดงมูล <laughs> ว่ามันดงพญาหกปานดงมูลเขาว่าตะกี้ว่าบ่ได้เห็นดอก <laughs> ยายจอย ยายจอยตื่นถ่วง จะได้ทางนี่แหละต่อไปนี่ พี่น้อง ไปหาบักแก้วมังกือ หาต้นม่วง ต้นบักพริก ปีกว่าหรอ ก็จำเป็นจะไปปลูกหลายพี่น้อง ปีกว่ากินอยู่ตลอดสาย ฮอดไว้ว่างแรง กำลังอากลากอีกแล้ว เอาให้เบิ่งไว้สำเนียก่อน บ่ฮู้สิเฉลยดอกมนุษย์แต่ว่ามื้อนี้ให้ทายเบิ่งซะก่อนว่า เป็นต้นอะไร เป็นยาดีทางการแพทย์ เอา เก็บไว้ส่ำนี้ซะก่อน